สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นะครับกับ map ที่มีชื่อว่า Escape School นะฮะก็เป็น map แนว หนีออกจากโรงเรียนพูดภาษาบ้านๆนะฮะแบบตรงๆเลยก็คือโดดเรียนนั่นแหละนะฮะก็จะเป็นยังไงนะ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะก็วิธีการกดปุ่มติดตามผมนะฮะชูนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นะฮะไปกดปุ่มติดตามจิ้มไปทีเดียวป๊ะ จากนั้นนะฮะ ก็คอมเมนต์คำว่าสุดยอดเลยครับพี่นะฮะส่วนถ้าใครที่เล่นในคอมเนี่ยก็ลากเมาส์ไปกดติดตามนะฮะก็โอเคใครไม่ทำนะผมขอให้พี่เกย์เข้าฝันคุณนะครับไม่เรามาดูด่านแรกดูด่านแรกเป็นเหมือนด่านที่เกี่ยวกับมีคนทำน้ำเฮลบอยตกไว้นะฮะถ้าโดนน้ำเฮลบอย ก็จะสภาพแบบผู้หญิงคนนั้นนะฮะก็คือเหมือนแบบโดนมดรุมกัด นะก็เราอย่าโดนเลยนะฮะน้ำเฮลบอยมันไม่ดีนะ เฮลบอยไม่โดนแล้วตายวะ โอ้รู้สึกว่าด่านนี้ก็เกี่ยวกับยังเกี่ยวกับน้ำเฮลบอยแต่อันนี้เป็นน้ำเฮลบอยที่เรืองแสงแล้วนะฮะก็เป็นสูตรเคล็ดลับของเขานะฮะก็อย่าโดนเลยนะฮะโดนแล้วก็ตายนะ
Okay.
Obby I like obby very much จุ๊บจุ๊บ โอเคด่านนี้เป็นด่านวัดใจนะฮะก็จำจิ้มมาเกิดปอแปะอันนี้ฮะก็ถามรู้ได้ไงฮะก็ ไม่บอกอ่ะผมเก่งอ่ะเอาเป็นว่าผมเก่งแล้วกันผมเลยรู้ โอ้ อันนี้รู้สึกมุดท่อนะฮะ มุดท่ออย่างนี้นะฮะ มันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เกม Among Us นะฮะ ก็ระวังด้วยนะฮะในนี้ก็มีน้ำเฮลบอยเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้มีสองท่อ เกี่ยวไหมที่มันแบบท่อวัดใจ แล้วถ้าผมโดดไปฝั่งนี้เลยได้ปะ เฮ้ย โอเค เราตายเลยนะฮะ อะไรเดี๋ยว speed ไหมไม่มีตังค์ด่าน obby สุด PNG นะฮะนี่ก็เป็นท่อนะฮะแล้วอย่าล่วงนะฮะ ปั๊บ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ก็เป็นนะ โดนอะไรวะ เฮ้ย หรือมันคิดว่า สีเอ้ยจะว่าไป หัวหมวกของผมกับสีของกฎนี่มันสีเดียวกันเลยเนี่ย เฟี้ยวจัดวะเฮ้ยขวาลายซ้ายดีซ้ายครับผมชอบอะไรดีๆครับ
Wow.
ออกมาได้แล้ว อันนี้ก็น่าจะ ห้ามเหยียบ Free item must rejoin the game if you rejoin blah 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 ก็เชิญชวนเข้ากลุ่มนะ โอเค อันนี้ มันให้เราไปตรงนู้นนะ ตรงนี้อันนี้สีระหว่างจริง เมื่อกี้มันน่าจะเป็น อ้าว มันไม่ได้ให้เราไปอันนี้อ่ะ อ๋อ สะพานนะ โอเค ขอโทษละกัน ด่านเลเซอร์ทันใจตายอีกแล้ว ชึบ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 ไม่ เก่งไหมเพื่อนจะว่าไปนายก็หัวใช้ได้เหมือนกันเนี่ย เกรียนมาแต่ไกลเลยเพื่อน ขอสักทีได้ไหม ไม่เอานะฮะผมจะไม่ทำลายร่างกายคนอื่นนะฮะผมเป็นคนดีเนอะเพื่อนอ่ะเรามาไปด้วยกันเถอะ
Okay.
เดี๋ยวเพื่อนนี่เราจะตามเพื่อนนะฮะโอเคด่านนี้รู้สึกลงยิมเหรอ จากตอนแรกฮะที่เป็นโรงเรียนเราเนี่ยซ้ายปกติหลังๆมันเริ่มแปลกๆแล้วหลังๆรู้สึกว่า วัตถุมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วหรือว่าตัวเราเล็กลงเองวะอาจจะเป็นเพราะตัวเราเล็กลงก็ได้นะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เฮ้ยแล้วถ้าเราไปด้านนี้เลยวะอ๋อไม่ได้มีบาเรียเกมมันกันคนอย่างผมดีจริงๆเลย
Nope.
ด่านนี้ต้องใช้ทักษะสูงนะในการปีนนะอันนี้ อะไรเนี่ย Do you want to add escape ไม่ ไอเดี๋ยวนี้มันเป็นการขายตรงนี้แล้วเฟี้ยวอ่ะ ไอแบบไอบนไอทางน้องขนมันขยันสร้างยังไงแมปนี้เนี่ย ด่านสุดท้ายวัดใจกันดีกว่าอันนี้โอเค ก็จุ๊บ ว่าแต่เพื่อนเพื่อนไอ้คนนั้นมันไปไหนแล้วอ่ะ เรายังไม่ทันได้รู้จักกันเลย อ๋อนั่นไงนั่นไงผมเจอเพื่อนผมแล้วทุกคน ไปไปไปเราจะไปหาเพื่อนกันเถอะนะ เพื่อนรอด้วยเพื่อน เพื่อนเราไปด้วยกันมามาเรารอนาย สวยเพื่อนขึ้นไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อนนำเลยสวยเพื่อนสวยเพื่อนโอ้โหเก่งมากเพื่อนโอ้โหนายเล่นเก่งมาก ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย สวย โอ้ ผมผิดหวังในตัวเพื่อนคนนั้นมากเลยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนเรารอนายได้ สวยเพื่อนนายเล่นเก่งเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้ระวังนะเพื่อนอย่าโดนน้ำกรดนะ นะพูดยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้ยนี่แป๊บเดียวผมได้มาถึง35ด่านแล้วเหรอมันเร็วมากเลยนะมันเพลินนะเว้ยทุกคน คือใครที่แบบเล่นแต่แบบแนวต่อสู้ก็ลองมาเปลี่ยนแนวบ้างนะก็ จะสนุกไปอีกแบบนะ ใช่สนุกสนุก ใช่ใช่ใช่ โอ้ เมื่อกี้ผมเข้าประตูวาร์ปแล้วมันพาผมอะไรเนี่ย โอเคนะครับ อันนี้เป็นกระดาษข้อสอบนะฮะ มันเขียนว่ากดติดตามช่อง Pea15 Game ด้วย ใช่ครับ กระดาษมันเขียนถูกนะฮะ ก็กดติดตามด้วยนะฮะ แล้วไปไหนต่อโอเคทางนี้
Okay.
ไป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  อันนี้ห้ามโดนกระดาษนะ เพราะกระดาษนี้มัน ปนเปื้อนสารบางอย่างนะฮะ ก็อย่าไปโดนนะ อันนี้ไม้บรรทัดไม้ ไม้บรรทัดไม้ ถูกอะ ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็เป็นด่านเข็มหมุดนะฮะ อย่าโดนนะ อย่าโดนนะ เมื่อกี้ผมโดนไปแล้วตาย I like it เฮ้ย ทุกคน ทุกคนเห็นคนนั้นไหมไปจิกเพื่อน มันตายไปแล้วช่างมันเถอะ โอเคมาด่านต่อไปด่านนี้ก็ห้ามโดนลาวานะ อันนี้ก็ตู้ อันนี้ฮะ รู้สึกแบบ เอ้า ผมเกลียดอะไรที่มันเป็นพ็อปมากเลยอะ ก็คิดว่ามันยืนได้ ทะลุเลยฮะ ด่านที่ 47 นะครับ 48 แล้ว ก็รู้สึกว่าโรงเรียนเราก็โดนลาวาท่วมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าโรงเรียนเราไปทำอะไรมา ลาวามันถึงท่วมได้ขนาดนี้ แล้วกูก็ล่วงอย่างง่ายๆเลย ปีน โอ้โห อ่ะ อันนี้ผม คุณเชื่อในทางสายกลางไหมครับ คือถ้าผมผ่านอันนี้คือทุกอย่างจบ ผมเชื่อในทางสายกลางเว้ย โอเคนะฮะ ก้าวแรก ไม่เป็นไรนะฮะ ตายเลยนะครับ สวย สวยนะ แล้วก็ผ่านแล้ว 51 ด่าน ภายในระยะเวลาไม่ถึง 10 นาที โคตรเก่งอ่ะ ไอ้กบตัวเนี้ย โอ้ เพลง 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 เพลงทาโก้ ไม่เอา ไม่เอา no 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 เพลงทาโก้ โอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ที่ไม่ได้สาระไม่ได้อะไรเลย แต่ได้ความสนุกแน่นอน ถ้าไม่ได้สนุกก็ขอโทษด้วยนะ ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไป สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมพูดไปทุกคลิป อยากให้ผมเล่นแมปอะไร สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะฮะ โอ้ เมื่อกี้ผมเจอ เอ้ย นั่นมันเพื่อนนี่หว่า เพื่อน นายพาเลยเหรอ เพื่อน นายจะไปไหนอะเพื่อน เราอยู่คุยกันสิ อยู่คุยกันต่อเพื่อน บาย โอ้ เพื่อนกู กระโดดแล้วตายเลย เพื่อนนะ ช่างเขานะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ